สวัสดีครับมาพบพ้อกับช่องบ่าว เมืองพลครับ มื้อนี้นี่ สิเว้าถึงครับ การ ขอกู้หรือ ซื้อกู้ผ่านธ.ก.ส.กู้ซื้อรถมาเฮ็ดธุรกิจหรือซื้อกู้ซื้อมาค้าขายซื้อมาเฮ็ดของเราล่ะครับ นะครับ จั่งผมนี่ผมไปเอารถผมไปซื้อมาผมกู้มาเอารถนะครับ กู้ธ.ก.ส.มาซื้อแม็คโครครับ แต่ว่าผู้ใด รู้แล้วก็ผ่านก็ได้เด้อครับเอาที่แบบคนบ่รู้เด้อครับ กู้ธ.ก.ส.สามารถเราเฮ็ดมาเฮ็ดธุรกิจเราได้ครับ การที่สิเป็นลูกค้าธ.ก.ส.นะครับ หนึ่ง เราต้องมีเอกสารสิทธิ์ ที่ดินนะครับเป็นของเจ้าของนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นของเจ้าของ เป็นชื่อเจ้าของนะครับเป็นบ้านเลขที่ ที่บ่เคยเข้าธ.ก.ส.หรือเคยเข้าแล้วถ้าเกิดเราไปเข้าซ้ำกันนี่มันก็บ่ได้นะครับคนละบ้านเลขที่นะครับอย่างของผมกับผู้เฒ่าผม ที่แรกก็อยู่บ้านเดียวกันแหละแต่ว่าที่ก็มีคือคนละ ที่ก็มีคือกันบัดนี้มันทับกันนะครับมันคน เพิ่นก็เลยว่าให้นั่นครับ เพิ่นก็เลยว่าให้คนละบ้านเลขที่บ้านเลขที่ต่อหนึ่งสมาชิกนะครับ บัดนี้ก็ มีที่เป็นของเจ้าของ สองนะครับ บ่ได้ติดหนังเลยครับบ่ได้ติดบ่ได้เป็นลูกค้าของสหกรณ์นะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ บ่ได้เป็นลูกค้าของสหกรณ์ นะครับบ้านนอกเราก็จั่งว่าล่ะ หม้องใดกู้ได้กู้อย่างเดียว จั่งผมนี่ผมไปเป็นบัดนี้แล้วก็ต้องไปสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ต้องรอเขาเปิดนะครับช่วงเขาจะมีช่วงเขาเปิดนะครับเปิดรับสมาชิกใหม่นะครับ แล้วก็ สมมุติเขาเปิดปึ๊บรับเราไปสมัครเป็นสมาชิกใหม่เสร็จปึ๊บ สมัคร แล้วก็เขาสิมีกลุ่มให้เราเข้านะครับว่าเราสิอยู่กลุ่มใดเขาสิมายกเอาเราบ่ครับซุมคนในกลุ่มเขาสิให้เราเข้ากลุ่มนำบ่เขาสิยกเอาเรานำบ่ครับเข้ากลุ่ม สมมุติเราได้กลุ่มแล้วครับเราได้กลุ่มอยู่แล้วเขายกเอาเราเข้าแล้วเขาสำรวจยก เจ้าหน้าที่สิมาเก็บนะครับ เก็บรูปภาพ บ้านที่ดิน ที่สวนที่ไร่ที่นาเรานะครับ แล้วก็ เขาจะให้ไปประเมินที่ดินนะครับ จั่ง ธ.ก.ส.ผมเนาะเอา ธ.ก.ส.บ้านผมเนาะ เขาสิให้ไปประเมิน ที่ดินนะครับใบประเมินนะครับ จั่งของผมเป็นลูกค้าใหม่ ที่ดินผมหลาย สมมุตินะครับ ผมประเมินมาได้ ล้านหนึ่งเอาล้านหนึ่งนะครับ ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งเขาสิให้แค่50%นั่นก็คือ500,000 500,000ให้งบแค่500,000แล้วก็ สมมุติว่าปีแรกเราเข้าไปเขาสิให้50%ให้500,000ลูกค้าใหม่นะครับ ผมสิได้500,000แต่ว่ามีอีก อย่างหนึ่งครับบ่ได้เตรียมเด้ครับ500,000นั่น สมมุติเราเฮ็ดเขียนโครงการไป 100% นะครับ ธ.ก.ส.สิออกให้แค่ 80% ล้านหนึ่งนั่น บ่แม่น 80% นั่นของเงิน500,000นั่นก็คือ400,000นะครับ ก็สิได้เป็น400,000มา400,000สมมุติเราเขียนไปเราเป็นหนี้อยู่500,000แต่ว่าเขาสิให้เราเป็นหนี้อยู่400,000เขาสิเหลือไว้นะครับแม้นหลักทรัพย์เราหลายก็ช่างครับเขาสิเบิ่งเครดิตนะครับ แล้วก็อีก เขาจะมีนี่ครับนั่นแหละก็คือพ่วงตามมาแล้ว400,000นี่บ่แม่นแล้วได้400,000กลมๆนะครับ เขาจะหาประกันชีวิตมันก็ต้องเป็นป้องกันทางของธ.ก.ส.อยู่แล้วครับประกันชีวิตต้องได้เฮ็ดอยู่แล้วครับเพราะว่าเงินกู้ครับ แล้วก็เขาสิให้ภรรยาเนี่ยมาเซ็นถ้าเกิดอยู่บ้านหลังเดียวกันแม่นบ่ ได้จดทะเบียนสมรส เซ็นเป็นหนี้ร่วมนะครับถ้าเกิดเราเซากันไปก็คือยอมรับสภาพหนี้คนละครึ่งนะครับ ซึ่งธ.กส.เขาก็สิอธิบายไปมื้อเขามารับเราเข้ากลุ่มนะครับ แล้วเขาก็ เอกสารที่ใช้ก็คือมีโฉนด เลขบ้านเลขที่บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านใบคู่สมรส สำเนาคู่สมรสนะครับเอกสารคู่สมรสนะครับ คือกันนะครับ แล้วก็รูปถ่ายนะครับ ซึ่งวงเงินนี่ก็แล้วแต่มากน้อยมากหลายก็แล้วแต่ทรัพย์สินของเจ้าของนะครับลูกค้าใหม่ได้แค่ 50% นะครับ บ่แม่นว่าฉันต้องการล้านหนึ่งต้องได้ล้านหนึ่งนะครับบ่ได้นะครับ ผมไปเฮ็ดแล้วครับค้านชนฝาครับ ซึ่งอัตราก็ดอกเบี้ยก็สิเป็นขั้นบันไดนะครับ แต่ว่าซึ่งของผมเอามานี่ ของผมนี่มันจะมีส่งเขาจะดูนะครับ เพราะว่าของผมมันเป็นธุรกิจอ้อยนะครับ เขาจะถามเราว่าช่วงใดเราส่งได้ก็เลยผมก็เลยบอกว่า หลังมีนาครับ เพราะว่า ฤดูกาลเก็บเกี่ยวอ้อยน่าจะสิ้นสุดอยู่ช่วงนั้นนะครับ ถ้าเกิดเฮ็ดข้าวก็ ธันวาครับ แล้วแต่เขาสิถามเราเองดอกครับ ตอนมื้อเราไปเฮ็ดทำเรื่องเฮ็ด อันนี้เขาสิถามเราดอกครับ เออเท่านั้นเท่านี้เขาสิคำนวณให้เราเป๊ะเป๊ะเลยล่ะครับ แต่ว่ามีหยังก็เข้าไปได้นะครับ ลูกค้า ธ.ก.ส. ข้อดีก็คือผู้ใดสิมีเงินสดเก็บเป็นก้อนไปซื้อรถเนาะครับ บ้านก็พอปานนี้ มีแต่ ธ.ก.ส. ซื้อให้ครับ บ่เก็บเงินบ่มีเงินก้อนเก็บจักเที่ยพี่น้อง เอาฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเว้ากันกับอีกคลิปหน้านะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้สำหรับผู้อยากกู้อยากขอกู้อยากมีธุรกิจเป็นของเจ้าของนะครับ